หมอคะเรียบร้อยแล้วนะคะหนูไปเรียนก่อนนะ
ขอบใจหนูอังมากนะที่มีน้ำใจมาช่วยหมอ
ไม่เป็นไรค่ะ คนไทยเรามีน้ำใจอยู่แล้วล่ะค่ะ
หรือว่าคุณรู้จักคนที่เอาขยะมาเทที่ร้าน
นี่ทำไมพูดอย่างนี้อ่ะ
ผมอาจจะเรียงประโยคไม่ถูกก็ได้ คือผมหมายความว่า คุณน่าจะรู้จักคนที่เอาขยะมาทิ้งใช่ไหม
ไม่เห็นจะดีขึ้นเลยอ่ะ
เออ เขาเขาคงหมายถึงว่า หนูอังน่าจะรู้ว่าใครเป็นคนทำ
ใช่
เออ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใครเป็นคนมาทิ้ง แต่เอาเป็นว่าฉันขอโทษแทนสองคนนั้นก็แล้วกัน
แล้วรู้ได้ยังไงว่ามีสองคน
เออเมื่อกี้หนูพูดว่าสองคนเหรอคะ ก็ขยะมันเยอะอย่างนั้นน่ะ ก็ อย่างน้อยก็ต้องมากกว่าคนหนึ่งเลยน่ะ
ก็ได้ ผมยินดีรับคำขอโทษแทนคนของคุณก็แล้วกัน
ไม่ใช่คนของฉัน
จะคนของฉันได้ยังไง บ้าสิ ถ้าเป็นคนของฉันนะนี่ตีหัวไปแล้วไปทำอย่างนั้นได้ยังไงไม่ใช่คนบ้านี่
คอมเมนตาตึ๊บๆวันนี้ค่ะไม่รู้จะมีอะไรหรือเปล่า
เขาเป็นตาข้างไหนอะ
ข้างขวานะสิคะ
ข้างขวา คงไม่มีอะไรมั้ง ไอออน ที่ว่าคอมเมนตามาแล้วลูก
คุณนาย
สบายดีอยู่หรือแม่อ่อน
ก็ตามอัตภาพแล้วเจ้าค่ะ แต่พวกเราก็มีความสุขกันดี
คุณหลวงมาที่นี่บ้างหรือเปล่า
นี่แม่คุณ มันเรื่องอะไรกัน
คุณถามเรื่องอะไรนะคะ
ก็ได้ยินอยู่แล้วนี่ ฉันถามว่าคุณหลวงชลาสินธุราชมาที่นี่บ้างไหม
อะไรทำให้คุณคิดอย่างนั้นล่ะ
ลูกสาวฉันบอกว่า หลายวันก่อนเรานะส่งลูกสาวเราไปอ้อนพ่อเขา ใช่ไหมกบ
ใช่ค่ะคุณแม่ไปอ้อนคุณพ่อจะเอาโน่นเอานี่อะไรนักก็ไม่รู้
ก็เดินกลับเองไม่ได้ ต้องให้คุณพ่อขับรถไปส่ง
หนูกบหนูแก้ว
คุณกบ
คุณแก้ว
คุณถึก
คุณกบคุณแก้ว น้า ดิฉันเองรู้จักลูกสาวดิฉันดีค่ะ แล้วอีกอย่าง ยายอัง ถึงแม้จะเป็นพี่สาวที่ต่างมารดาของพวกคุณ แต่ก็ควรจะให้ความเคารพนับถือกันบ้าง
ใครเขาอยากจะไปนับญาติกับพวกตัวเองล่ะ
เราก็ไม่อยากนับ
นี่เรายังไม่ได้ตอบคำถามฉันเลย ว่าคุณหลวงเนี่ย มาส่งสวยสาอากรบ้างหรือเปล่า
นี่อีคุณนาย ถ้าหล่อนอยากจะมาตามหาผัวนะไปตามที่อื่นนู่นที่นี่ไม่มีหรอก
คุณแม่คะ
ไปกลัวทำไมนะแม่อ่อน
นี่คุณแม่คะ พวกมันถือดียังไงมาพูดแบบนี้กับคุณแม่
ก็ถือสิทธิ์ความเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้อะสิ
นี่ เดี๋ยวนี้เด็กที่นี่ก็ไม่มีสัมมาคารวะกันเลยหรือไง เห็นผู้หลักผู้ใหญ่ไม่รู้จักไหว้
ให้ลูกคุณไหว้แม่ฉันก่อนละกัน ฉันจะไหว้คุณ
คุณแม่ฟังมันพูดสิคะ
แต่ฉัน เป็นภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายของพ่อเรานะ
แต่แม่ดิฉันมาก่อน คนมาทีหลังเขาเรียกว่าแย่ง เอ๊ะกรณีอย่างนี้เขาเรียกว่าอะไรนะคะ
เขาเรียกว่าแย่งผัวชาวบ้านนะลูก <laughs>
พวกนี้
โทษนะคะถ้าไม่มีธุระอะไรแล้วก็ดิฉันขอเชิญพวกคุณกลับไปได้แล้วค่ะ
ฉันก็ไม่อยากอยู่นานนักหรอกแต่ไอ้ที่ฉันมาเนี่ยก็เพื่อที่จะเตือนความทรงจำเอาไว้ว่าใครมันเป็นของใคร
ขอบคุณค่ะ แต่คนของที่นี่ ไม่คิดจะไปแย่งคนของที่อื่นหรอกนะคะ เชิญกลับไปได้แล้วค่ะ
คุณแม่คะมันไล่เราค่ะ
รู้แล้ว ฉันเตือนเราแล้วนะว่าของใครมันเป็นของใคร กลับ เร็วสิ
เอาน้ำราดหัวบันไดบ้านด้วยนะ
เวรกรรมหรือไรแต่ปางไหนนั้น